สวัสดีครับทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปบุกห้องพี่นัทกัน ไปบุกห้องพี่
ลาบ่เป็นกุมารเด้อมื้อนี้
อะไรพี่เคซี่นอนไหนเนี่ย
เคซี่นอนนู่น
เอ้า
นอนนี่
ไม่นอนด้วยกันบ่
เคซี่นอนนี่ไง
นอนกับเบียร์ก็ได้
ก็ให้เจ้าสองคนสวีทวิว
โอ้ย เบียร์บัวได้ขนาดนั้น
นะ เราก็นอนนี่สี่คนไง
เพื่อสีเด็กเลยนี่
ฮะ
นอนกันได้มันห้องเป็นไงเองไหม
ฮะ นอนนี่ ห้องนี้ก็เท่ากันเด้
ไหน
นี่ดูกินี่จ้ะ กิไปมา <laughs> กิออกนอกสถานที่ ไหนมา นี่
ต้องชาร์จแบตด้วย
เดี๋ยวเขาจะเอาที่นอนมาให้สองอัน
โอ้
เดี๋ยวที่นอนมาให้สองอันนี้เราก็นอน
เอานำกันก็ได้ แบ่งไว้
ก็ยัง สาม เอ้ยยังหาที่เปิดไอ้นี่ไม่ได้เลย อะไรวะ
โอ้ เป็นวิวได้แหละ คักได้แหละนี่ นี่มีวิวด้วยทุกคน นี่ครับ โอ้โห สุดยอด โอ้ มีที่นั่งเล่นด้วย กินข้าวด้วย ตอนนี้เบียร์ก็ตั้งเครื่องเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เบียร์ก็ได้ตั้ง โอ้โห มุมกว้างครับพี่ โอ้โห กว้างมากเลย นะครับทุกคนนี่ ไอ้นก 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 ไปปะ ไปย่างเล่นปะไอ้นก เห็นมั้ยน่ะ เห็นได้ดิ
สาวน้อย
นี่ครับทุกท่าน บรรยากาศดีมากนะครับทุกคน บรรยากาศ นี่ก็ตั้งเครื่องเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ โอ้โห ลุ้น เสียบมันออกข้างเดียวนะทุกคน นะฮะ เสียบผิดไงรีบ นึกว่าสายขาด ตกใจหมดเลย
มาเงิน <laughs> พี่นิสา ทำไมพี่ไม่มา หนูถามพี่นิสาเลย ทำไมพี่นิสาไม่มา ฮะ
ช่องไงเนี่ย
แอบดูช่องใครก็ไม่รู้
เอาต้น
ดูหน่อยสิ บอกให้ดู FC เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนไลฟ์รอ
ยังไม่เสร็จ
บุกบ้าน บุกที่พี่นัทนะฮะ กับพี่นกอยู่
นอนสี่คน บ้านนู้นสองคน
นอนด้วยกันก็ได้
เนี่ย แล้วแต่ตอนคืนมานั่งชิลกันตรงเนี้ยเบียร์ เนาะ ไปซื้อของเซเว่นมานั่งกินเนาะ อยู่ชิลเนาะ ชมจันทร์ หนูอยากได้ระเบียงแบบนี้ FC นี่ อยากได้มี พี่นก หนูขุดบ่อหน้าบ้านได้ไหม ได้ไหม แล้วขุดบ่อน้ำไปอย่างนี้เลย ดีปะ
เราที่หลังจะกักน้ำได้บ่ล่ะเอ้ย
ฮะ
อันนี้มันหม่องต่ำนี่พี่ดูเขาทำใช่ไหม
เออ
จากทางนั้นสูงอันนี้ต่ำสุดนี่ เขาเอาน้ำไว้ใช้นี่ ตรงนี้นี่เห็นไหม
เนี่ย
เขาเอาน้ำตรงนี้เอาไว้ใช้เห็นไหม เห็นตรงดูดไหมฮะ เขาเอาไว้ใช้ เขาก็วางแผนวางหมากไว้แล้วเนี่ย
เขาวางหมากไว้ใช่ไหม
แต่บรรยากาศก็งามอยู่ด้วยแหละ มีภูเขาน้อยๆ อยู่พูดภูเขาน้อย
บ้านเราก็มีภูเขาน้อยๆ บ้านเราติดภูเขายิ่งกว่าเขาอีกอะนะ บ้านเราอะน่าทำ
ๆ แล้วพี่เคซี่หายไปไหนเนี่ย
เออ ไม่เข้าใจเคซี่หายไปไหน
เออ ไปนั่งเล่นบ่ มีหม่องเล่นนำน่ะนะ เห็นบ่น่ะ หม่องยังมา อันหยัง สิงซามาโย
เอฟซี ใครเจอเคซี่นะคะ ประกาศเคซี่เอาข้าวมาให้โกกิด้วยนะ ติดอยู่ในรถลืมเอาลงนะคะ โกกิหิวแล้ว
แต่ก็จอดได้สองทางเนาะ อันบ่
แม่น
นี่ก็เข้ามาได้ ปื้อก็จอดนี่ เขาเฮ็ดคือเถียงนาเนาะ เขาเรียกห้องนอนนาเนาะ
ใช่ บ้านนอนนา เมื่อก่อนคนเยอะได้เนาะพี่นกเนาะ
บ่แต่ว่าทางนั้นไปแต่นอนกว่าทางนั้นน่ะ
เออ
เขาเคยให้เขาอยู่ไกลใช่ไหม
ฮะ บ่ ทางนู้นน่ะบ่น่านอน ทางเนี้ยน่านอนฝาเบียร์
บ่
มันเงียบเด้ ทางนู้นไม่เงียบเด้
อ๋อ เออ แม่นอยู่
ถ้ามันมีข้าวนะเบียร์ มันก็จะสวย
โอ้ มันจอดรถยากเนาะ
แม่น
เออ แม่นละ นี่มันจอดรถง่าย
จอดรถยากแล้วมันต้องเดินเข้ามาเด้ เมื่อกี้เอื้อยเดินมาเหนื่อยเด้
แล้วอาบน้ำไปเลย เราเตรียมแต่งตัวไป
บ่ เอื้อยอาบทีหลัง เอื้อยเสร็จแล้ว
อาบได้ เบียร์ฮ้อน เบียร์นกเครื่องเสียง กี้ นะ ตื่นเต้น ออกนอกสถานที่
ฮึ
โอ้ ขึ้นหานอกแล้วคุณนะ คุณนะ
หาพี่นก เออ อยู่คนเดียวเด้ เมื่อกี้เบียร์เอ้ย นะ นึกว่าเคที่อยู่ด้วยนะ อยู่คนเดียว
พี่กะสิพาลูกๆ ไปเล่นแล้วนี่ พาคนเที่ยวเลาะ
ไปไหนไม่รู้
โอ้โห นี่ครับ บรรยากาศ
สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีนะจ๊ะ
นี่ นี่ครับ นอนนา โอ้โห นี่คือตรงที่บ่าวเบียร์กับครูติ๋วอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่เปลข้างล่างพร้อม แต่คักอยู่ด้วยล่ะ นี่ห้องนั่งเล่นพักผ่อน บ่อาบน้ำบ่ มีน้ำอุ่นบ่ล่ะติ๋ว มีน้ำอุ่นอยู่บ่ล่ะ มันสิอาบน้ำอยู่เบียร์กันนะ มีน้ำอุ่นบ่ มีน้ำอุ่นอยู่ มีครบอยู่นี่ นี่มีนี่ด้วย มีกระจกด้วยทุกคน อาบน้ำนี่ ไม่ใช่อาบน้ำก่อนออกไปอยู่นี่ เพราะว่าวันนี้ก็ลุย โอ้โห ทุกคน นี่ มีนี่ด้วย เนี่ยทุกคน ว้าว ฮะ เห็นภูเขาพร้อม แต่เป็นบรรยากาศนอนนาอีหลีล่ะพี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศ นอนนา นี่ ให้มุมกว้างเลยนะ เป็นกล้องเลนส์วาย บรรยากาศดีครับ มีต้นไผ่ด้วย สามารถมานั่งเล่นตรงนี้ได้ สบายเลยนั่ง ปึ๊บ เออ เขาก็เฮ็ดคักนี่แหละ นั่งเล่นคุยกัน กินข้าว โอ้ คักอยู่เด้ล่ะ นะครับ โอ้ เครื่องเสียงก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็เอาไว้นู่นเลย เดี๋ยวค่อยไปถอยไปเอา ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะฮะ บรรยากาศดีจริงนะทุกคน นี่ ได้เลยให้ทุกคนดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ ติวเสร็จแล้วบ่ นี่เดี๋ยวเข้ามาข้างในกันครับ มีที่อาบน้ำ นี่ห้องนอนกันทุกคนนี่ คือแบบเรียบๆ บ้านๆ ผ้าห่มท่านนี่ โอ้โห หลักเสียผ้าห่มใหญ่มาซะเนาะ แต่ที่ห่มของปืนก็ได้ หนาว อันนี้ก็เปิดก็ได้นี่ ติวนี่ ดันออกไปเนี่ยเป็นนั่นเลย แต่ม่านสีเนี่ยงามเลยติว เฮ็ดโครงเหล็กอันนี้ มันม่านนะ
กระจกมันบ่ได้อันนั้นเด้อ ต้องปิดม่านไว้เด้อ
พี่อาบน้ำก่อน ทุกคนก็ขอบพระคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ